แล้วก็รุ่นที่น่าสนใจมากที่สุด ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าหมดไปแล้วหรือยังนะทุกคน คือประคำสุดจริงๆจูไปดูมาแล้ว ไม่รู้หมดหรือยัง คุณอาหมดยังคะ
ครับกำลังเปิดจองอยู่ครับ
อ๋อ
ถามว่าหมดแล้วยัง ผมก็ไม่ได้อยู่หน้าเพจอะไรกับเขา
อืม
คือผมนี่เป็นคนทำต้องทำเอง
อืม
นะครับ ตั้งแต่เขียนยันมาขัดลูกประคำเจาะ แล้วก็ร้อยมันจะมีคาถาจะไว้ใจใครไม่ได้นะครับ
ร้อย ทำทุกขั้นตอนจริงๆนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้แต่นี่เป็นประคำมือ
อันนี้เป็นประคำมือนะครับ
ประคำมือในรูปประคำนี้ก็มี
นี่ มีตะกรุด
ตะกรุด
ครับ
ซึ่งตะกรุดมีจานด้วยนะคะทุกคน
ครับ
จานแล้วก็ฝังร้อยพร้อมกับเชือก แล้วคุณอาทำเองทุกกระบวนการ
ทำเองฮะ คือเราจะไม่เอา อักขระของตลาดมาเราจะไม่ไปตัดจากตรงนั้นคือเราจะจานเองตีตารางเองตีตารางเสร็จจานแล้วตัดแล้วม้วน
โอ้โห สุดยอดอันนี้แนะนำจริงๆเลยนะ
ครับ
จากใจ เนี่ยยังไม่ครบพิธีเลยเอากลับกันแล้วอะพวกเราอะ
ได้พิธีเดียวนะตอนนี้
อืม
ครับ เหลืออีก 2พิธีครับ
ใช่ แต่ว่าใครที่เช่านะคะ หลังจากตรงนี้ไปเนี่ยก็จะได้2พิธีเพิ่มเป็น3 รวมทั้งหมดเป็น3พิธีเลยนะคะ
ครับ ครับ3 พิธี
ก็คือแนะนำเลยนะคะ รุ่นนี้ควรมีกันอะไรได้บ้างคะคุณอา
กันคุณใส นะครับแล้วก็เป็นโชคเป็นลาภแคล้วคลาดปลอดภัยคือมันจะอยู่ในนี้หมดอยู่ที่ตะกรุดเราด้วยนะตะกรุดเราจะจานไป
อืม อืม อืม
ในนี้ คือพูดง่ายๆว่าคาถานะ
อืม
ใช้คาถา เขียนเป็นภาษาบาลีแล้วก็ม้วนนะครับ
อืม
ใส่ไปในนี้ทุกลูก
อันนี้นะจูเห็นยันขึ้นมาเลยนะทุกคน คือนี่แค่ผ่านวิธีเดียวนะ แต่ว่าจูคิดว่าตอนที่คุณอาหนุ่ยทำนะคุณอาน่าจะมีการ
ล
ลงคาถาไปด้วยใช่ไหมคะ
งไปด้วยแล้วตอนบรรจุก็ว่าคาถาไปด้วยถึงจะใช้ให้คนอื่นทำไม่ได้ครับ
โอ้ อ๋อ สุดๆ อันนี้นะคะ อันนี้มีทั้งที่เป็นแบบข้อมืออย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นรูปประคำที่ห้อยคอด้วยนะคะ
ครับ
มี2อย่าง ใครที่สนใจก็สามารถทัก เดี๋ยวจูจะทิ้งเพจของที่นี่ไว้ให้นะคะจะได้ดู
ครับอันนี้ผมทำ15 เมตรกับ14 เมตรนะครับถ้าใครข้อมือโตๆสักหน่อยก็ใช้15
อืม
เมตร
อ
นะคืรับ
ม
ใครข้อมือเล็กๆแบบข้อมือผมก็ใช้14 เมตร